ดู
อืม
น้องมา
เตรียมซุอย่างซุแนว มันเพียง แล้วมันสิบ่ได้กินจังหน่อยนั่นน่ะพ่อใหญ่
ต้องกินบ่ต้องสิแตกเสาตอกเลยห่วย
เจ้า
ก่อนตำให้เจ้ากินได้นี่
มันน้ำลาย อืม
เอาเอา
สวัสดีพี่น้องแม่ห้วยบ่มีมารยาทมาแล้วสิกินโลดว่าดงสวัสดีก็บ่เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ห่วยหิว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป่องไปสู้ผู้สุคนจ้า พบพ้อกับเมียแม่ขอแล้วก็พ่อใหญ่ยันคนโกในช่อง
บี เอ็ม Channel ครับ
แม่นค่ะ
มื้อนี้มากินแบบง่ายๆมื้อนี้ คนโลนอยู่พี่น้องเลยผักก็บ่มีมีแต่ผักเกษตร
คนลน ไม่มีผักวันนี้
เอาแบบเร่งชั่วโมงชั่วโมงเร่งด่วน
ส้มตำ อืม
นี่ล่ะผักเรา
ส้มตำตำซั่วค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อนี่ อืม
ขอคำเขาจำจักบาทนะ ย่านแสบท้อง
มามามากินนำกันเด้อค่ะ
แม่ใหญ่เลามักกินเผ็ด
อืม อืม อือหือเอา
โอ้ ข้อยกินคำตาสวดเลยบ่
อืม อืม
โอ้เส้นข้าวปุ้นหมกเม็ด
อืม ตำซั่วข้าวปุ้นปูนา
เส้นใหญ่หรือไม่ใหญ่
อืม
ดู
อืม
น้องมา อืม
อืม จากผัก
อืม
เผ็ดจวดจาดเด้อ
แซ่บมาก
ตำใส่บักกอก
แม่ใหญ่โชว์ฝีมือเองมื้อ
อืม
อืม ผักเกษตรยังบ่ทันแก่คักเนาะ
หือ อืม
เสียงเกตนากำลังฮ้อง อื้อหือ อืม
อืมน้ำตำแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อไปทำกัน อืม
เป็นหยังพ่อใหญ่
เจ้าเป็นยังบ่แดกเขาโกนหูข้อยโลดแม่ใหญ่ เขาว่าสิฮักปานนี้ก็ได้ โอ้ยโพดเนาะ มื้อหลังเอายัดเข้าโกนหูข้อยโลดเด้อ
หยอกหยอก อืม คันแขวเนาะ
เกาเท่านั้นนะ เจ้าก็ได้
อืม บักหุ่งก็เหิมพอดี
บ่เห็นบ่ เอฟ ซี บอกให้นั่งตัก
บ่
ข้อยนั่งตักเจ้าอีหลีเด้อ
ว้าย
อย่าเด้อ
โตน้อยส่ำใดล่ะเจ้า อืม
แซ่บเนาะแม่ใหญ่โอ้โอ้
อืม เพิ่นอยากนำ
สนได้คือเก่า
อืม เป่าบ่
อืม
โพดเนาะ
ข้อยมีมนต์เด้อ
<laughs> อืม อืม
อืม หลานชายว่า ป้าเอ็มตำบักหุ่งแซ่บที่สุด
อืม ญ้องสิเนาะ บักกอกก็หลายหลาย กินนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย
ต้นเต็มต้นเนาะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
อื้อหืออื้อหือ
ถูกตัวแข็งบ่
ข้อยเจอของแท้แล้ว
ของแข็ง อืม ช่วงนี้ผักก็บ่มีพี่น้อง
อืม เข้าหน้าแล้งเนาะ
อืมมีแต่ผักกระถินแก่ ส่ำนั้นค่ะ อืม
มื้ออื่นตลาดวันเสาร์
อืม
น่า น่าจะได้ผักอยู่พี่น้องมื้ออื่น
อืม บ้านเราคันบ่มีตลาดก็ บ่ไปซื้อไส เข้าไปในเมืองก็ไกล ตลาดเช้าก็
เป็นตลาด
ตลาดรถบ่บ่มาฮอดเรือนเราเนาะ
เงินอยู่ทุ่ง <chuckles>
อืม เรือนอยู่ทุ่ง ถ้าบ่ไปลัดซื้อเขา บ่มีเวลาไปลัดซื้อ โอ้ย เผ็ด
เจ้าตำเผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดมันบ่แซ่บพ่อใหญ่
อืม
อื้อหือ
เอ้า
ว้ายมันแม่นแข็งบ่ เหลี่ยมเด้อนี่เจ้า
อืม
หือ เหี่ยจ้อย โอ้ย
เคี้ยวออกจากปาก
อืม ตำบักหุ่ง หยุมปู กินปูไต่นำเพิ่นกินบ่ได้เด้อพี่น้อง กินบ่ทันมันไตตกเบิด <laughs>
ว่าสิกินน้ำบ่กล้ากิน
ย้านเผ็ดบ่ อืมแซ่บดี โอ้ย
อื้อฮือ
อืมแซ่บ
เบิ่งเอาพี่น้อง เป็นเรื่องคัก อื้อหือเผ็ด เผ็ดมาก
ห่วย เผ็ดจนต้องเว้าไทยเลยบ่
อืม เผ็ดกะด้อกะเดี้ย
เผ็ดโพดโพ
อืม
อืม อืมแซ่บคัก อืม ใส่มะนาวนี่แซ่บๆหอม เลมอน
อืม จะตำในมันใส่นำบ่แม่ใหญ่
อืม
จะตำในมันใส่นำบ่
น้ำหุ่งนะ อืม
ขึ้นขนาดเลย
มันหลง เจ้าก็บ่เบิ่งสิพ่อใหญ่
ข้อยหิวแรง
โอ้ย
อื้อหือ
ให้แล้ว ส่วนเม็ดกระถิน อืม ไม่
อื้อหือ
ไปลุกก่อนล้างถ้วยเด้อมื้อนี้
กะปูมันมาก นะพี่น้อง มันมากะทินะ
อืม อืมไม่น้ำ
อิ่มแล้วบ่ ย่างไปแม่
เอาไปใส่
เอาอิ่มกันลูกนี้เด้อแม่
บ่แล้วอยากได้ล้างถ้วย
เยี่ยม สิ่งที่ปากข่อยหมดแล้ว หืม
ขอโทษค่ะ อู้บ่ได้กินตำบักหุ่งเผ็ดอันนี้เฮิงแล้ว หลายเดือนแล้ว โอ้ย เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้องเอ้ยขออภัยด้วยค่ะ แต่งตัวไปข้างนอกมาพี่น้อง เป็นทางการจักหน่อย อืม
โอ้ยเดี๋ยวหน่อยหนึ่ง
โอ้ยเผ็ด
พี่น้อง เผ็ดคักเผ็ดแน่ จนปากบ่ออก
ปากมึนเบิด
แสบปากเบิ่พี่น้องเนาะ
แซ่บจนเผ็ดเผ็ดจนปากโป
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ส่วนพี่ส่วนน้องนะครับมากินตำบักหุ่งเผ็ดๆนำกันนะครับ ตำใส่อีกระปูหน้า
อืม
สดๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแซ่บคัก
ส่วนอีกระปูกำลังมันเนาะ
แม่นแม่น
ยังได้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง บี เอ็ม Channel ในเด้อครับ
กดติดตามเลยเด้อพี่น้องจ้า
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะ
แม่นค่ะ
เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปพี่น้อง
แม่นพี่น้องจ้า ฝากกดแชร์หน่อยเด้อ
เจ้าคือไห้
ให้แล้วพี่น้อง
ซึ่ง
เพชร
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เจอกันแม่นะ